ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยบอกว่า กระแสจักรยานในยุคนี้เติบโตขึ้นอย่างมาก จากปัจจัยการรักสุขภาพและการท่องเที่ยวที่ภาครัฐให้การสนับสนุน โดยปัจจุบันนักปั่นจักรยานในเมืองไทยสามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มนักกีฬาทีมชาติ ซึ่งขี่จักรยานเพื่อการแข่งขัน โดยนักปั่นกลุ่มนี้มีจำนวนกว่า 1,000 คน 2. กลุ่มนักจักรยาน ซึ่งจะเน้นขี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและออกกำลังกายเป็นหลัก โดยกลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 200,000 คน และมีอัตราการเติบโตที่เร็วที่สุด ส่วนกลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มผู้ใช้จักรยานเป็นพาหนะหลัก ทั้งการเดินทางไปทำงาน และดำเนินภารกิจส่วนตัว โดยนักปั่นกลุ่มนี้มีจำนวนมากที่สุดถึง 10 ล้านคน
กระแสการมาหันมาขี่จักรยานมันเติบโตขึ้นกับกระแสการดูนก กระแสการดำน้ำใช่ไหมกระแสกีฬากลางแจ้งทั้งหลายกับกลางแจ้งมันโตขึ้นพร้อมกัน นะครับนี่พอดีจักรยานเนี่ยถ้าคุณมีสักคันหนึ่งที่ดีพอสมควรเนี่ยมันก็ใช้ไปได้นานอยู่แล้วนะครับมันก็เติบโตขึ้นมาเฉพาะ5 ปีหลังเนี่ย5 ปีหลังนี่น่าสังเกตมากเลยนะครับตอนนี้คือกล่าวได้ว่า ทุกจังหวัดนะเกือบทุกอำเภอมีชมรมจักรยานหรือมีกลุ่มจักรยานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดหนึ่งก็มีหลายพันคนมีหลายกลุ่มที่จริงคือกรณีที่มีข่าวเรื่องการเสียชีวิตเนี่ยนะมันก็ทำให้ คนมีความรู้สึก หวาดหวั่นอยู่บ้างนะแต่ถามจากคนที่ขี่จักรยานเองเขาไม่หยุดขี่หรอกนะก็คือคนที่เขารู้สึกก็คือญาติใช่ไหมฮะอย่างพ่อแม่ใช่ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยที่เป็นห่วงลูกใช่ไหมนะที่ว่าเรายังไม่คิดไม่ซื้อจักรยาน แต่ว่าคนที่ขี่จักรยานอยู่เนี่ยไม่หรอกนะแล้วก็มันก็เป็นอย่างหนึ่งซึ่ง มีความทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่าคุณรัฐบาลจะต้องตอบสนองมาทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นซะอีกนะการรวมกลุ่มมันก็มากขึ้นการเรียกร้องมันก็มากขึ้น
สอดคล้องกับนักปั่นสาวขวัญใจชาวไทย อแมนดา คาร์ที่มองว่าการปั่นจักรยานบนท้องถนนในเมืองไทย อาจมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ดังนั้นผู้ขี่จักรยานจึงควรยึดหลักปลอดภัยไว้ก่อน หรือ Safety First ไว้เป็นคาถาประจำใจ
พ่อแม่ด้าก็ค่อยบอกแบบนี้พ่อบอกว่ารถใหญ่ๆรถใหญ่ เขาไม่ได้ดูจักรยาน เขาดูแต่รถ แต่จักรยานต้องดูรถ เพราะว่ารถมันจะแซงมาเร็วๆก็จักรยานก็ต้องเบิ่งข้างซ้ายข้างขวาใส่หมวกกันน็อกจ้ะแบบนี้ก็เอาเขาเอิ้นว่าอะไรก็ reflector ใส่จักรยานรถจึงค่อยเห็นจ้ะ ก็ใส่ เสื้อที่เป็นสีแห้งๆเนี่ยจึงค่อยได้เห็น
ด้านมุมมองของผู้ประกอบการนำเข้าจักรยานแบรนด์ Specialized บอกว่า ช่วง 2 ปีมานี้ ความหลงใหลในการปั่นของคนไทยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ตลาดจักรยานโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด และสร้างกำไรให้บริษัทเป็นมูลค่าหลายร้อยล้านบาท โดยราคาจักรยานยอดฮิตขณะนี้จะอยู่ในระดับ 10,000 ปลายๆ ไปจนถึง 20,000 บาท ซึ่งน่าจับตามองว่าแม้จำนวนนักปั่นชายอาจเริ่มขยับตัวช้าลง แต่ตลาดจักรยานสำหรับนักปั่นหญิงกลับโตขึ้นเรื่อยๆ เฉลี่ยถึงปีละ 20% อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้เมื่อตลาดจักรยานโตขึ้นแล้ว ของประดับ เสื้อผ้า และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ที่ทางช็อปจักรยานนำมาขาย ก็เติบโตขึ้นตามไปด้วย
ในบ้านเราเนี่ยผมว่าจักรยานเรียกว่าแทบจะทุกยี่ห้อในโลกเนี่ย มีนำเข้ามาหมดละเพราะว่าที่ผมเรียนนะครับมันได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นพอมี demand เนี่ยก็จะมีคนนำเข้าจักรยาน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับนักจักรยานมีตัวเลือกทั้งระดับราคาทั้งเทคโนโลยีทั้ง หลายรุ่นหลายยี่ห้อ ก็มีตัวเลือกให้เยอะแยะไปหมดเลยครับในเชิงการแข่งขันผมว่าเป็นเชิงการเกื้อหนุนมากกว่าสำหรับผู้นำเข้านะไม่ได้ไปแข่งขันกันดูเดือดรุนแรงอะไรขนาดนั้นครับภาพรวมถ้าเป็นจักรยานสำหรับออกกำลังกายเนี่ยนะครับผมว่าปีหนึ่งอาจจะอยู่ประมาณสัก 4-5 พันล้านประมาณนี้ครับมันจะมีจักรยานแบบ เดินทางทั่วไปนะฮะจักรยานที่ใช้ในบ้านอะไรเงี้ยนะครับก็อันนั้นตลาดจะโตกว่าเพราะว่าจริงๆจักรยานก็เหมือนกับว่ามีกันเกือบทุกครัวเรือนนะครับถ้าตลาด ที่ใช้ในครัวเรือนอะไรทั่วไปแต่ผมว่าอาจจะมีเป็นหมื่นล้านครับ
และทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นบางส่วนของผู้ที่อยู่ในวงการนักปั่น ส่วนภาพรวมของตลาดและคำแนะนำต่างๆสำหรับผู้ที่สนใจจะเป็นยังไงนั้น ผมคงต้องส่งไม้ต่อกลับไปยังพิธีกรหลักทั้ง 3 ท่านครับ
ขอบคุณคุณอภิบาลว่องวงรักมากนะครับ คุณผู้ชมได้เห็นภาพของจักรยานนานาชนิด และทุกคนก็ต้องคิดแบบเดียวกัน โอ้โหจักรยานพวกนี้เป็นจักรยานนำเข้าจากต่างประเทศราคาสูง แล้วก็เลยมีข้อสงสัยตั้งขึ้นมาอีกครับ จากทีมงานของรายการว่า เอ๊ะทำไมวันนี้เราไม่มาพูดคุยกับหนึ่งในจักรยานแบรนด์ไทย ซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยดีไซน์เฟรมเองเอามาประกอบเอง แล้วก็เอามาสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทย จนไปได้รับรางวัลมานะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่กับพี่กั้งพงศธรเจ้าของ ANGL Bike หรือว่าผู้ก่อตั้งครับพี่กั้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ก้างสวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่าให้ฟัง Angel ANGL
ANGL ครับ
Bike จุดเริ่มต้นนี่ยังไงครับพี่กั้ง
จุดเริ่มต้นจริงๆ ก็คือมาจากผมและทีมงานในบริษัท
ครับ
Flip Design Studio เราใช้จักรยานกันตั้งแต่สมัย
ครับ
7-8 ปีที่แล้ว
ครับ
ในย่านคือทั้งออฟฟิศและบ้านเราก็อยู่ในย่านที่รถติดนะครับ
ครับ
ก็ขี่จักรยานไปทานข้าวแถวทองหล่อบ้างอะไรบ้าง เราอยู่ RCA
ครับ
ซื้อจักรยานที่มีอยู่ซื้อมาใช้ เราก็พบว่ามันก็ยังมีจุดที่ยังไม่ค่อยเหมาะสมกับการใช้งานในกรุงเทพ
ครับ
ครับ
ก็จากจุดนั้นเองด้วยความที่เราเป็น design consult อยู่แล้วเป็นบริษัทที่ให้ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วก็พัฒนาเรื่องแบรนด์อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเราต้องการจักรยานสักคันที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองควรจะเป็นยังไง
อืม
จากนั้นก็ค่อยๆเก็บข้อมูลนะครับใช้เวลาก็คือตัวเองนี่แหละกับทีมงานก็ใช้ไปเรื่อยเก็บข้อมูลไปเรื่อยว่าถ้าสภาพเส้นทางเป็นแบบนี้
ครับ
ถนนอย่างนี้
ครับ
การขับขี่อย่างนี้การจราจรอย่างนี้เราควรที่จะมีจักรยานในรูปแบบแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้เองต้องบอกให้เข้าใจก่อนว่าจักรยานเนี่ยมันแบ่งเป็นหลายเป็นสัก3เรื่องใหญ่ๆ
ครับ
ครับ
อันแรกก็คือการสันทนาการและการท่องเที่ยว ส่วนที่2คือการใช้งาน
ครับ
เป็นยานพาหนะ หรือว่าใช้ขนของเพื่อใช้งาน ส่วนที่3คือกีฬาและการแข่งขัน ANGL Bike จะจัดอยู่ในกลุ่มที่2คือจักรยานเพื่อการใช้งาน
คือกลุ่มที่ใช้ทุกวัน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการใช้งานในเมืองให้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดครับ
ครับ นี่ในภาพนี้คือ ANGL Bike อันนี้
ใช่ครับใช่
ทำไมมันถึงบอกว่าจัดมาให้เป็นอยู่ในหมวดหมู่นี้มันพิเศษยังไงครับผม
ก็คือสภาพการใช้งานมันเกิดจากความต้องการทางด้านการใช้งานของเราเองนะว่าสภาพการเส้นทางของในกรุงเทพเนี่ยและการจราจรเนี่ยมันมีสภาพของเส้นทางเนี่ยหลากหลาย
ครับ ครับ
ครับ
เริ่มจากเส้นทางที่บางทีเป็นถนนยาวๆ2
อืม
กิโลไม่มีแยกไฟแดงเลยต้อง
ครับ
ครับ
ทำความเร็วต่อเนื่อง หรือสภาพเส้นทางแบบว่าเป็นหลุมทางไม่ดีเราขึ้นฟุตบาทบางทีจะเจอทางแบบเรียกว่ากึ่งๆเหมือนออฟโรดดีๆนี่เองนะครับหรือบางทีเราต้องซอกแซกในการจราจรซึ่ง
ครับ
ครับ
นี้เจอบ่อยมาก
ครับ
สังเกตว่าทุกแยกจะรถติดนะพอรถติดทำยังไงเราก็จักรยานก็ต้อง
ใช่ มุดเออครับ
ซอกแซกไปตามเรียกว่ามุด ไปตามช่องรถ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็น require ของการทรงตัวที่จะต้องดี ซึ่งการทรงตัวนั้นตัวช่วยสำคัญของการทรงตัวของผู้ขับขี่คือการออกแบบ
อืม
balance
ครับ
ครับ
ของ frame แล้วก็ลักษณะของการกระจายน้ำหนักต่างๆของ
ครับ
frame ซึ่งตรงนี้จะช่วยมากในการที่จะทำให้เรา control และทรงตัวรถได้ดี หลายๆอย่างหลายอย่างเนี่ยเราไม่พบในจักรยานที่มีอยู่ในโลกนี้
ครับ
ที่รวมกันแล้วนะครับ
ครับ
กำลังจะถามในมุมกลับกันแล้วว่าจักรยานแบบต่างๆที่มีการกำหนดออกมามันไม่ได้เหมาะสำหรับ
ครับ
แต่ละที่แต่ละอะไรนี้ครับ
road bike mountain bike อะไรพวกนี้
คืออย่างที่เรียนนะจักรยานมีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
ซึ่งแต่ละกลุ่มมี purpose ไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือประเทศหรือคนที่เขาออกแบบจักรยานเนี่ย มันไม่ใช่ประเทศอย่างเรา
อ๋อเขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเขาอาจจะไปออกแบบที่ยุโรปบ้างไปออกแบบที่
อ๋อ
ถ้าใครเคยไปเที่ยว
ญี่ปุ่นบ้าง
สภาพสถานที่อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนถ้าใครเคยไปปั่นจักรยานที่ญี่ปุ่นยกอย่างโตเกียว
ครับ อืม
ครับ
นะหรือยุโรปยกตัวอย่าง
นี่ชิลเลย
เส้นทางจะคล้ายๆกัน
ครับ
บ้านเมืองเขาจะแบ่งเป็นบล็อก
อืม
ครับ
ถนนอย่างในโตเกียวเนี่ยถนนจะมีขนาดใกล้เคียงกันสภาวะการปั่นความเร็วที่ใช้จะแทบจะใกล้เคียงกันตลอดทั้งเมืองเลยว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นการออกแบบก็จึงสามารถที่จะออกแบบจักรยานที่มี
ครับ ครับ
requirement spec สำหรับเส้นทางแบบนี้นะ
ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยอย่างที่บอกมันมีสภาพเส้นทางที่หลากหลาย
ครับ
ถ้าเราออกแบบเส้นทางสำหรับปั่นดีในทางยาวๆอย่างพวกรถไบค์
อืม
เรามาเจอทางการซอกแซกเข้ากับรถติดๆโอ้ไปไม่เป็นเลยครับ
ครับ
มันจะแบบว่ายากมากๆหรือว่าถ้าออกแบบเส้นทาง รถสำหรับขี่วิบากได้ดี
ครับ
พอมาเจอทางที่ต้องวิ่งยาวๆก็เหนื่อยมาก
อืม
ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่หาจุดสมดุลไม่ได้
ครับแต่ผมว่าโจทย์ของ ANGL Bike นี่เหนื่อยอย่างหนึ่งนะพี่ก้างเพราะว่าคนก็บอกว่ายังไงจักรยานก็ไม่เหมาะกับถนนกรุงเทพพี่ก้างมอง
ครับ
อ่า
คำนี้ว่าไง
ครับ
ถ้าวันนี้ผมก็ยังเห็นด้วยตามนั้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าคำว่าถนนเนี่ยผมอยากจะทำความเข้าใจอย่างนี้ถนนประกอบด้วยกายภาพของถนน
อืม ครับ ครับก็
ครับ
ก็คือ
คือตัวถนนสะพงสะพานหลุมบ่อเนิน
ปูน อะไรอย่างนั้น
ครับ
ครับ
ส่วนที่สองของถนนคือผู้ใช้ถนน
อืม
ฮะผมว่าผมกลับให้ความสำคัญกับผู้ใช้ถนนมากกว่าสภาพถนนนะ
อืม
เพราะสภาพถนนเนี่ยเรายังแก้ปัญหาด้วยตัวเครื่องมือของเราคือจักรยาน
ครับ
ครับ
ได้ใช่ไหมครับเราแก้ปัญหาด้วยวิธีการทักษะการขับขี่ได้
ครับ
แต่สภาวะของผู้ใช้ถนนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าต้องมีการพัฒนา
อืม
ที่จะเหมาะกับการขี่จักรยานพัฒนายังไงจริงๆง่ายมากเลยนะให้เกียรติเพื่อนร่วมทาง
ครับ จบ
ไม่ว่าเราจะขี่ยานพาหนะอะไรขับยานพาหนะอะไรให้เกียรติเพื่อนร่วมทางเท่านั้นเอง ถ้าคนกรุงเทพพร้อมใจกันนะตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันจะให้เกียรติเพื่อนร่วมทางในการใช้ยานใช้รถใช้ถนน เมืองไทยน่าปั่นจักรยานแล้วครับ
<laughs> ขอแค่นี้เลย
แค่ดีดนิ้วเอง
ครับ
แค่ดีดนิ้วเปลี่ยนแต่ฟังพูดดูเหมือนง่ายแต่จริงๆผมว่าคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับพี่กั้ง
ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ครับ
แต่ดูครับ
ครับพี่กั้งมอง
แต่ดูจากแนวโน้มที่ผ่านมามองไงบ้างครับพี่ก้างสำหรับในเรื่องของตลาดในเฉพาะในกรุงเทพอย่างเดียวที่เรา
ในกรุงเทพเนี่ยตลาดจักรยานเนี่ยเติบโตดีอย่างที่ข้อมูลที่
ครับ
ครับ
เกิดขึ้นผมว่าส่วนหนึ่งมันมาจากกลุ่มตลาดที่เป็น กีฬา
ครับ
นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็มาจากกลุ่มตลาดสันทนาการ
ครับ
สันทนาการในกรุงเทพเนี่ย อาจจะไม่มีที่ท่องเที่ยวมากนักมีสวนรถไฟมีสวนอะไรให้ปั่นไม่เยอะ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าคนกรุงเทพซื้อจักรยานเพื่อเดินทางไปสันทนาการตามขอบเมืองชลบุรีบ้างนครนายกบ้าง
อืม ครับ
ครับ
นะฮะใส่รถไปปั่น ส่วนหนึ่งคือกีฬา
ครับ
และการออกกำลังกายตรงนี้เนี่ยต้อง ให้เครดิตกับสนามเขียวมากเพราะว่าตั้งแต่มีสนามเขียวมาเนี่ยคนเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยฉันมีที่ออกกำลังกายแบบเป็นเรื่องเป็นราวละสำหรับการปั่นจักรยานเพราะฉะนั้นเขาก็จะซื้อจักรยาน
อืม อืม ครับ
ครับ
และจักรยานที่เหมาะกับเส้นทางอย่างสนามเขียวคือโรดไบค์หรือเสือหมอบ
ก็คือหมอบเสือหมอบเลยทำความเร็วได้
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทำไมเทรนด์ของเสือหมอบหลังๆถึงมาแรงเพราะว่า
ครับ
ตรงสนามเขียวเนี่ยมันเหมาะมากกับการใช้เสือหมอบเพราะเส้นทางตรงยาวเรียบทำความเร็วต่อเนื่องอย่างเดียวไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรต้องให้เลี้ยวบ่อยๆ
ครับ
นะครับเสือหมอบเหมาะที่สุดโต้ลมดีด้วยครับ
แล้ว ครับพี่กั้งมองเทรนด์จักรยานต่อไปนี้ยังไงบ้างคิดว่ามันจะซาลงไหมหรือว่าเริ่มที่จะอิ่มตัวหรือมองยังไง
คือคนที่ใช้จักรยานเท่าที่ผมสัมผัสมานะครับ
ครับ
ครับ
พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยไม่ว่าเขาจะเริ่มจากสันทนาการเริ่มจากการออกกำลังกายกีฬา
อืม ครับ
ถึงจุดหนึ่งเขาจะ เริ่มหันมาใช้ในการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ว่า percentage ตรงนั้นอาจจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
10-20% ส่วนที่เหลือจะไปไหนก็อาจจะเก็บไว้เป็นงานท่องเที่ยวหรือว่าออกกำลังกายต่อเนื่องหรือเลิกไปห
ครับ
ครับ
รือบางคนจะเติบโตไปเป็นนักแข่งอะไรต่างๆก็เป็น pathway แบบนั้นต่อไป ผมเชื่อว่ายังไงก็ตามเรื่องของจักรยานเนี่ยมันไม่ใช่กระแสนะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยคือเป็นแค่การเริ่มต้น
อืม
ครับ
เป็นแค่การเริ่มต้นนะโดยสถิติเนี่ยอย่างเมืองหรือประเทศที่เรียกว่าถึงจุดค่อนข้างจะอิ่มตัวกับจักรยานคือประชากรต่อจักรยานจะเป็น1 ต่อ
ครับ
ครับ
1นะพูดง่ายๆก็คือ
มีจักรยานหนึ่งคันต่อคนหนึ่งคน
โดยเฉลี่ย คนหนึ่งคนสมมติว่าประเทศนั้นมี70ล้านคนก็70 ล้าน
ครับ โอ้โห
ครับ
คันแต่บ้านเรายังแค่เริ่มต้น
ครับ
ยังแค่เริ่มต้น
อาจจะยังน้อยมากเลยเมื่อเปรียบเทียบ
ยังน้อยมากเพราะฉะนั้นอยู่ในจุดที่ยังโตได้อีกเยอะมากเยอะมากๆครับ
ครับและใน part ส่วนของพี่ก้างเองที่ดูแลในแบรนด์ของ
ครับ
ANGL Bike
ครับ
มันจะโตตามไปด้วยไหมฮะถ้าดูในมุมมองลักษณะของการออกแบบที่น่าจะเหมาะกับคนไทยมากกว่า
ครับ คืออย่างที่เรียนครับเราและ ทีมงาน ANGL Bike เนี่ย หนึ่งคือเราไม่ได้ มีความคิดว่าเราจะทำธุรกิจแบบ
ครับ
ตั้งหน้าตั้งตาทำธุรกิจ 100% แต่สิ่งหนึ่งที่เรา
ครับ
challenge มากๆคืออยากที่จะพัฒนาให้ลักษณะของการเดินทางในเมืองเนี่ยมันมี
ครับ
choice มากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้น เราเป็นเหมือนกับว่าและกลุ่มผมเชื่อว่ากลุ่มเพื่อนๆ
ครับ
ที่ใช้งานจักรยานในเมืองเนี่ยเป็นเหมือนกับ ทับหน้า ลองผิดลองถูก <laughs> เสี่ยงภัยอยู่นะวันนี้เนี่ยคือ เพราะว่าเราพบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เมืองจะถูก control ด้วยการใช้แต่รถยนต์
ครับ
อืมครับ
เพราะว่าสุดท้ายเมื่อประชากรมากยิ่งขึ้นไม่มีทางที่เมืองจะรองรับได้
ครับ
มันต้องมียานพาหนะทางเลือกซึ่งโอเครถไฟฟ้าถามว่าเรากรุงเทพด้วยกายภาพเนี่ยเราสามารถทำรถไฟฟ้าให้เหมือน โตเกียวได้ไหมที่ไปโผล่ทุกสถานีทุกที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่า
เป็นไปไม่ได้
ผังเมืองเราเป็นซอกซอย
ครับ
จะเอาสถานีไปขึ้นกลางโชคชัย4 มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นจากลาดพร้าวเข้าไปกลางโชคชัย4ก็ต้องยังไงก็ต้องมียานพาหนะเสริม
มัน ก็ไม่ได้แล้วล่ะใช่ ครับ
ครับ
นะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่วิน
ใช่
แต่ผมเชื่อว่าจักรยานน่าจะมา replace ในตำแหน่งนี้สำหรับคนที่ต้องการแต่สิ่งที่ต้องการคือการเชื่อมต่อเช่นจุดจอดหรือต่างๆและที่สำคัญนี่คือโปรเจกต์ที่เรามองว่าอนาคตนะมันคือ choice ณวันนี้มันก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังเริ่มที่จะเติบโตเริ่มค่อยๆปูพื้นฐานเริ่มค่อยๆสร้างค่านิยม
ครับ อืม
เริ่มค่อยๆแสดงทัศนคติบางอย่างเนี่ยออกไปและผมเชื่อว่าถึงจุดหนึ่งเมื่อคนทนไม่ไหวกับการใช้รถใช้ถนนเนี่ยเขาต้องมองหาทางเลือก
ครับ อืม ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วขอทิ้งท้ายหน่อยว่ารุ่นใหม่ของ ANGL Bike ที่กำลังจะเปิดตัวเดือนหน้าเนี่ยมีความพิเศษแตกต่างจากรุ่นอื่นๆอย่างไรบ้าง
ครับ
ก็เป็นการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะ
ครับ
ครับ
พูดง่ายๆว่าก็ปรับเปลี่ยนทั้งหลักของโครงสร้าง
ครับ
ใหม่นะอะไรต่างๆนั่งคิดกันใหม่ว่าควรจะใช้อะไรประมาณไหนยังไง
ครับ อืม
ระบบไฟท้ายต่างๆสว่างขึ้นนะ
ครับ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือภายใต้รูปลักษณ์และคอนเซปต์ที่ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิม
ของ ANGL Bike เหมือนเดิมเปิดตัวเดือนหน้าใครที่สนใจก็ไปติดตามใน
ใช่ครับ
Facebook นะครับแฟนเพจ Search ANGL แล้วก็ Bike ได้ครับผม
ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่ก้างนะครับ CEO ของ ANGL Bike มากครับ
ขอบ ครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์การเปิดตลาดของนักลงทุนในช่วง
อืม
Stop Loss ครับ
ครับ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเทรนด์จักรยานในบ้านเราที่แข่งขันกันดุเดือด สมรภูมินี้ยังมีพื้นที่ว่างให้เจ้าใหม่ได้เกิดกันอีกหรือไม่ และทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเหมือนผู้ประกอบการหลาย ๆ เจ้า หลังจบช่วง Stop Loss กลับมาคุยกันต่อกับกูรูผู้คร่ำวอดในตลาดจักรยานกัน ในคู่ชิงคู่แชมป์ครับ